จะ 5 โมงเย็นแล้วทุกคน มีคนหนีขึ้นมาดื่มน้ำ <laughs> หิวน้ำค่ะ สามสาว ของขวัญปันสุขกับออมทองนะคะ หนีแม่ขึ้นมาดื่มน้ำแล้ว ให้น้องกินด้วยลูก ให้น้องกินด้วย สอนน้องหน่อย กินน้ำยังไง สอนน้องหน่อย ทำให้น้องดูหน่อย ดื่มน้ำยังไง ออมทองดื่มน้ำเป็นยังลูก ดูพี่ดิ ดูพี่ปันสุขกินอยู่นั่น เห็นไหม จุดๆ อยู่นั่น เอาออมทองกินน้ำ กินน้ำ พี่ของขวัญกินให้น้องดูหน่อย พี่ของขวัญกินน้ำให้น้องดูหน่อยค่ะ พี่ของขวัญกินน้ำให้น้องดูยัง น้ำให้น้องดูก่อน ออมทองไปดื่มน้ำไปลูกไป ดื่มน้ำจุดๆ นะ พี่เขาดื่มให้ดูแล้วน่ะ ดื่มหน่อย ดื่มหน่อย ดื่มน้ำยังไม่เป็นแน่เลย ออมทองยังดื่มน้ำไม่เป็น เอ้ย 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 ตกใจแม่มา แม่มา แม่โชคดีตามมาติดๆ แม่โชคดีก็หิวน้ำ อ่ะ ดื่มน้ำก่อน เตรียมตัวเข้าบ้านแล้ว แย่ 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 ทับกัน ทับกัน ระวังนะลูกนะ ระวังน้องนะ น้องยังเด็กอยู่ ดื่มน้ำจุดๆ ก่อน มากันใหญ่แล้วนั่น มากันใหญ่แล้วนั่น นู่น มากันใหญ่แล้วนู่น เตรียมตัวเข้าบ้านแล้ว เพราะว่ามัน 5 โมง กำลังจะ 5 โมง ยังไม่ 5 โมง เตรียมตัวเข้าบ้านกันใหญ่แล้ว อ่ะ พี่โชคดีดื่มแล้วถอยออกไปนะคะ คนอื่นรออยู่ คนอื่นเข้าคิวรออยู่ กะละมังน้ำหน้าบ้าน หน้าคอก อ่ะ เสร็จแล้วถอยออกไปค่ะลูก เมื่อกี้พี่สองสามสาวเข้ามากัน